あ、入れていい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 。
พี่สกีมารอซื้อป๊อปคอร์นครับ ต่อแถวยาวมากเลย ครับ ชาแดนได้แล้ว อะไรเอ่ย Pooh Bear bucket ครับผม
นี่
โอ้โห เป็นป๊อปคอร์นปีหน้ามาก็ใช้อันนี้อีกนะครับ อันไหนลองเปิดให้ทุกคนดูสิ นี่ต้องแกะเชือกก่อนนะนี่ให้ทุกคนดูสิ สองพันหกร้อยเยนครับ ได้ขนมป๊อปคอร์น แล้วก็ได้ bucket bear Pooh Bear ด้วย โอ้โห ไหนยิ้มให้ทุกคนดูหน่อย โอ้โห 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 ถูกใจเขาล่ะ เขาชอบ Pooh Bear นี่ <laughs> อือหือ ปิดจมูกหน่อยลูก ปิดจมูกหน่อยครับ ผมกินป๊อปคอร์นผมเลยเปิด ตอนนี้เดินแล้วก็ปิดก่อน
ฮันนี่ ฮันนี่ ฮันนี่โอเค